เข้า ออก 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 เข้า เข้า ออก เข้า
环体望月。
สาวน้อยชมจันทร์ Admiring the full moon ออก หายใจเข้า ออก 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 เข้า ออก
转腰推掌。
หมุนกายผลักก่อนดึงมือทั้งสองเข้ามา ผลักกองขวาไปทาง ซ้ายหายใจออก เข้า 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 ออก
马步云手。
เยื้องย่างบังแสงส่องเข้า Move your body to the right and then breathe out. เข้า breathe in out. เข้า ออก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 
拉海观天。
แวทาน ชมเวหา หายใจออก เข้า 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 ออก
推波助浪。
แหวกคลื่นกลางสมุทรเข้า ออกผลักคลื่นออกไป หายใจเข้าหายใจออก เข้า ออก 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 เข้า ออก
飞鸽展翅。
วิหกกระพือปีกหายใจออก หายใจเข้า ออก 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 เข้า
伸臂
ยืดแขนปล่อยหมัดกำหมัดหลวมๆปล่อยหมัดซ้ายออกไปหายใจออก
拳。
เข้า ออกท่าต่อไป เข้า ช่างภาพถ่ายฝูงเพื่อนขุนบินมาเป็นฝูงเลยนะเนี่ย ออก เข้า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 
大雁飞翔。
อินทรีทะยานฟ้าถ่ายเพื่อนคุณที่ครับข้างโน้นน่ะเป็นฝูงนั่นน่ะ หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก The eagles flying ออก เข้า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  ออก หายใจเข้า หายใจออก เข้า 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 Now
环转飞轮。
the windmill moving หายใจออก ขึ้นทางซ้าย เข้า ออก เข้า ออก ขึ้นทางขวา up to the right เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก
踏步开合。
ลีลาพาจร พาเดินอย่างสวยงามออกเท้าขวา เข้าเท้าซ้าย ออก เข้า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  ออก หายใจเข้า หายใจออก Breathe in out in out in out
按掌平气。
ผ่อนคลายลมปราณหายใจเข้าลึกๆออก Breathe in deeply out slowly เข้า ออก เข้า